เดี๋ยววันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำเมนูเส้นๆทำกินง่ายๆสำหรับครอบครัวนะคะบอกเลยว่าเมนูนี้ต่อให้กินทุกวันและก็กินบ่อยแค่ไหนก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ
ซึ่ง
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆมีหมูมีไก่มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ
เป็น
เครื่องต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย 3 อย่างนี้ก็จะเรียกว่า3เกลือนะคะ ให้ทุกคนนำทุกอย่างมาตำรวมกันให้ละเอียดได้ประมาณนี้ค่ะหน้านั้นก็ได้ตั้งหม้อเอาไว้จนเดือดได้ที่นะคะ
ก่อน
ก็นำ3เกลือที่เราตำเอาไว้ลงไปใส่ในหม้อเลยนะคะจะเพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำซุปของเราโดยการหั่นหัวไชเท้าลงไปนะคะ
เรา
ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือโครงไก่ค่ะสาวหลาใช้ประมาณ1ตัวนะคะ ตามด้วยปีกไก่และก็ซี่โครงหมูนะคะ วันนี้สาวหลาก็จะใส่เครื่องในหมูไปด้วยก็จะมีตับแล้วก็หัวใจหมูนะคะปรุงรสได้เลยค่ะ
ปรุง
ใส่ผงปรุงรสฟ้าไทยแล้วก็ตามด้วยซุปหมูก้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลกรวดค่ะ และก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสฝาเขียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป ตามด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อยเตี๋ยวสูตรนี้เราจะปรุงแค่นี้นะคะ
ก๋วย
เดี๋ยวถ้าไม่พอดีเดี๋ยวสามารถมาปรุงเพิ่มได้ เพราะถ้าเค็มเกินไปเดี๋ยวเราจะแก้ยากนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวแล้วก็ตุ๋นเขาไว้แบบนี้จนทุกอย่างสุกแล้วก็เปื่อยนิ่มดีนะคะ ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องต่างๆเอาไว้รอเลยค่ะ ผักวันนี้สาวหลาจะใช้เป็นผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้งสายนะคะ และก็ตามด้วยถั่วงอก ก็นำทุกอย่างเอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็พักเอาไว้ในชามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีเอาไว้รอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของมันหมูแข็งค่ะ มันหมูแข็งในส่วนนี้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการแล้วก็ตั้งกระทะค่ะ พอกระทะของเราร้อนก็ใส่มันหมูลงไป และก็ตามด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อย ตามด้วยน้ำเปล่าสักนิดนึงนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟแรง แล้วก็เจียวเขาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำมันของเราจะออกมานะคะ พอน้ำมันของเราเริ่มออกมาก็ลดเป็นไฟอ่อน แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราตำเอาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปเจียวพร้อมกับมันหมูเลยค่ะ เขาก็จะสุกแล้วก็กรอบพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็พักเอาไว้ในชามนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ก็จะมีถั่วลิสงคั่ว ใช้ถั่วลิสงที่เขาคั่วใหม่ๆ แล้วก็มาตำเองแบบนี้นะคะ เขาจะหอมกว่าที่เราซื้อสำเร็จรูปมาค่ะตำเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาดูในส่วนของพริกป่นน้ำตาล แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ก็ทำง่ายๆ หั่นพริกแดงลงไปแบบนี้นะคะส่วนของเครื่องในหมูที่สาวลาต้มเอาไว้กับน้ำซุปก่อนหน้านี้นะคะ
ใน
พอเขาสุกแล้วก็จะตักพักเอาไว้ให้เย็น แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็พักเอาไว้ในชามของน้ำซุปที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านี้
ส่วน
ชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบนะคะ พอเราได้รสชาติที่ต้องการก็ใส่ลูกชิ้นหมูลงไปค่ะ
เสร็จแล้ว
ก็มาลวกเส้นกับผักนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีกะหล่ำปลีมาเพิ่ม ก็ลวกให้เขาสุกนะคะ แล้วก็เอามาเทใส่ไว้ในชามเดี๋ยววันนี้จะเป็นสูตรบ้านๆทำง่ายๆนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เน้นทำเยอะแล้วก็กินอิ่มกันทั้งครอบครัวค่ะชอบอะไรก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบนะคะ
ใครชอบ
ซึ่งบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยววันนี้เน้นเครื่องเยอะๆจุกๆแน่นๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่แล้วก็เครื่องในนะคะเตี๋ยวที่ใส่หัวไชเท้านิ่มๆแล้วก็จัดมาเยอะๆแบบนี้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
สาวหลาชอบ มากๆ ซึ่งเวลาที่ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะคะ ก็เกรงใจแม่ค้าที่จะขอหัวไชเท้าเพิ่ม และแต่ละร้านก็ไม่ได้มีให้เราทุกชามนะคะ แต่วันนี้เราทำกินเองก็ใส่เครื่องแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆทำง่ายๆ แต่บอกเลยว่าอิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัว ใครที่ชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปทำตามนะคะ สำหรับวันนี้สาวหล่าก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ